CU Engineering Enterprise บริษัท Spin-off ของคณะวิศวกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย กับการขับเคลื่อนนวัตกรรมสู่สังคม คณะวิศวกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย นอกจากจะเป็นสถาบันการศึกษาสำหรับนิสิตนักศึกษาแล้ว ยังคงมุ่งมั่นที่จะสร้างค่านิยมในการเรียนรู้ตลอดชีวิต เพราะเชื่อมั่นว่าบุคคลคือทรัพยากรที่ทรงพลังที่สุด และบุคคลที่มีคุณภาพจะมีศักยภาพในการเป็นนวัตกร ที่สามารถสร้างนวัตกรรมเพื่อโลกเพื่อสังคมที่ดีขึ้นต่อไปได้ โดยมีการจัดตั้ง CU Engineering Enterprise บริษัท Spin-off ของคณะวิศวกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เพื่อขับเคลื่อนนวัตกรรมสู่สังคมได้อย่างแท้จริง และวันนี้เป็นการพิสูจน์ถึงผลลัพธ์ดังกล่าว ผ่าน สอง สตาร์ทอัพ มุทา นวัตกรรมขาเทียมเพื่อผู้พิการที่มีการผลิตเท้าเทียมไดนามิกเพื่อผู้พิการไปแล้วกว่า หกร้อย เท้า และมีความร่วมมือกับทางกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ หรือพม.เพื่อส่งเสริมเท้าเทียมให้กับทหารที่บาดเจ็บจากการเหยียบระเบิดจากการลาดตระเวน และเมติคูลี่ นวัตกรรมกระดูกเทียมไทเทเนียมออกแบบเฉพาะบุคคลโดยเป็นกระดูกเทียมนวัตกรรมไทย เพื่อการผ่าตัดกะโหลกศีรษะ และกระดูกใบหน้าเฉพาะบุคคลผลิตด้วยเทคโนโลยีการพิมพ์สามมิติ และมีความร่วมมือกับทางกระทรวงพาณิชย์และกรมทรัพย์สินทางปัญญา เพื่อส่งมอบกระดูกเทียมไทเทเนียมเฉพาะบุคคลให้กับทหารที่ได้รับผลกระทบจากสงคราม
ครับก็ จริงๆคณะวิศวกรรมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยปีนี้ก็ครบรอบหนึ่งร้อยสิบสองปีนะครับ ก็เป็นสถาบันที่นอกจากจะสร้างบุคลากรสร้างวิศวกรสร้างนวัตกรสร้างนวัตกรรมเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เรา ทำอยู่ตลอดเวลาคือการขับเคลื่อนนวัตกรรมสู่สังคมไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำ Deep Tech Startup บริษัทต่างๆนะครับแล้ววันนี้นี่เองเนี่ยเราก็นำเอาผลงานจากสองภาควิชาจากหลายๆภาควิชาเนี่ยมานำเสนอก็คือบริษัท Metaculy ฮะที่มาจากภาควิชาวิศวกรรมโลหะการนะครับที่ทำ กระดูกไทเทเนียมนะครับแล้วก็จากภาควิชาวิศวกรรมเครื่องกลนะครับบริษัทมุทานะครับที่ทำเท้าเทียมนะครับสำหรับเข้าไปช่วยบุคลากรที่มีปัญหานะครับช่วยในการแพทย์เป็นอุปกรณ์ที่เข้าไปใช้จริงๆใน ผู้ป่วยไทยนะครับและผู้ป่วยที่ต่างประเทศเช่นสหรัฐอเมริกาด้วยนะครับแล้วก็ทั้งสอง Product เนี่ยก็ได้อยู่ในสิทธิ์ที่ ที่ผู้ป่วยในประเทศไทยเนี่ยสามารถจะใช้ได้นะครับ
ครับ ในส่วนของเท้าเทียม Dynamic ตอนนี้เรา launch ออกมาเป็น Product แรกคือเท้าเทียม Dynamic S Space นะครับ ซึ่งเหมาะกับผู้พิการที่ Active แต่ว่าจากข้อมูลจากสำนักงานสถิติแห่งชาติเนี่ยเรามีผู้พิการอยู่ประมาณ ห้าหมื่น ราย แล้วก็ประมาณกว่าสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ได้เป็นผู้พิการเริ่มสูงอายุ เพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นตัวสำคัญที่ถึงแม้คน active เองก็ตามนะฮะอีกสัก สิบ ปี ยี่สิบ ปีก็จะเป็นผู้พิการสูงอายุ เพราะฉะนั้นตอนนี้เรากำลังจะพัฒนาตัว Product ที่เป็นมีความ active น้อยลง ให้เหมาะกับผู้พิการในระดับต่างๆ โดยเฉพาะผู้พิการที่สูงอายุนะฮะและนอกจากนี้ก็เป็นเรื่องของ Product ของเท้าวิ่ง แล้วก็กลไกข้อเข่า เพราะบางท่านเนี่ยขาดใต้เข่าก็ไม่ต้องใช้ข้อเข่า บางท่านขาดเหนือเข่าต้องใช้ข้อเข่าด้วย ตอนนี้ก็มี Product นึงที่จะ launch ออกมาในปีนี้ก็คือตัวกลไกข้อเข่าเทียมสำหรับผู้พิการขาขาดเหนือเข่า ก็ประมาณนี้ครับ
นวัตกรรม
ครับอย่างเช่นตัวตัวแรกที่เล่าเมื่อสักครู่ก็คือผู้พิการสูงอายุเนี่ยปัจจุบันบ้านเราแบบที่บอกอะเราเท่าเทียมกันไม่ว่าคุณจะเป็นผู้พิการแบบไหนอย่างไร คุณได้เท้าไม้อย่างเดียวเลย นะฮะซึ่งมันเป็นลักษณะ equality แต่ตอนนี้เราพยายามทำแบบ equity ก็คือทำให้เหมาะกับผู้พิการที่ประเภทต่างๆนะฮะโดยเฉพาะผู้พิการถ้าสูงอายุหน่อยเนี่ยเขาควรจะมีความเป็นสปริงน้อยหน่อย ความ movement ของมุมองศาในการขยับอาจจะน้อยหน่อย ไม่งั้นเรื่อง stability ในการเดินเขาจะน้อยหน่อยเขาเขาเขาจะไม่ดีถ้าเรา movement มากเกินไป อันนี้ก็จะไปช่วยคุณภาพชีวิตให้เหมาะกับผู้พิการในระดับต่างๆ
จะได้เห็นภายในปีนี้ไหมคะ
คาดว่านะน่าจะต้นปีหน้าดีกว่าฮะเพราะว่าเรื่องของมาตรฐาน เพราะเราทำ medical device ใช่ไหมฮะการจะออก product ใหม่ๆออกมาเนี่ยต้องมีมาตรฐานแล้วก็
ต้องมีการรับรอง
อย.
ครับ
เป็นสำคัญ คิดว่าน่าจะปีหน้าครับ
ต่อไปในส่วนของกระโหลกศีรษะ เป็นไงบ้าง
กระดิกกระดูกไทเทเนียมท่านอาจารย์เชษฐาเชิญเลยครับครับ
ครับผมสำหรับในส่วนของกระดูกไทเทเนียมสั่งตัดเฉพาะบุคคลนะครับเราใช้เทคโนโลยีเรื่องของการพิมพ์สามมิติจากผงโลหะวัสดุไทเทเนียมนะครับแล้วก็ใช้ในเรื่องของการออกแบบโดยใช้กระบวนการจาก เอ ไอ นะครับทำให้เราสามารถที่จะออกแบบกระดูกเทียมเฉพาะบุคคลเป็นไซส์แต่ละบุคคลของคนไทยได้เลยนะครับโดยส่วนที่เราได้มีการพัฒนาอันดับแรกเลยเนี่ยก็คือเรื่องของแผ่นปิดกะโหลกเทียมไทเทเนียมนะครับซึ่งผู้ป่วยที่ได้รับอุบัติเหตุเองก็ดีนะครับหรือผู้ป่วยที่มีสภาวะเรื่องของความดันหรือว่าเส้นเลือดในสมองแตกจนต้องได้รับการเปลี่ยนกะโหลกเนี่ยตอนนี้สามารถที่จะเริ่มใช้งานแล้วก็ผ่านสิทธิ์เรื่องของบัตรทองนะครับได้เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ
เรียกได้ว่าตอนนี้ก็คือมันเหมือนครอบคลุมแล้วประชาชนจะเข้าถึงได้ง่ายมากขึ้นด้วย
ใช่ครับในส่วนของการที่เราจะใช้งานตอนนี้ได้มีการใช้งานไปทั่วประเทศแล้วนะครับถ้าเกิดท่านมีความสนใจหรือมีความจำเป็นที่ต้องใช้งานสามารถติดต่อในตามโรงพยาบาลต่างๆได้เลยนะครับแล้วทางทีมเราจะดำเนินการช่วยประสานเพื่อให้สามารถที่จะเบิกจ่ายในสิทธิ์เรื่องของตัวแผ่นปิดกะโหลกเทียมได้เลยนะครับซึ่งผลิตภัณฑ์อื่นๆถัดมาเราก็สามารถที่จะไปช่วยในส่วนกระดูกอื่นๆของร่างกายได้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของข้อสะโพกเทียมหรือส่วนอื่นๆของร่างกายนะครับแต่ว่าปัจจุบันนี้ในส่วนของผลิตภัณฑ์แผ่นปิดกะโหลกเทียมไทเทเนียมสามารถที่จะเริ่มใช้งานสิทธิ์ของบัตรทองได้ทั้งหมดแล้วครับ
ใช้ระยะเวลานานไหมคะในการยื่น <coughs> ยื่นขออะไรเงี้ยถ้าจะจำเป็นต้องใช้อย่างเงี้ยค่ะ
ครับผมในเรื่องของการรักษาเองเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะออกแบบโดยใช้ข้อมูลของผู้ป่วยนะครับที่เป็น ซี ที สแกน ออกแบบผลิตแล้วก็ส่งมอบให้โรงพยาบาลเนี่ยภายใน สองถึงเจ็ด วันนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเองอยากให้ผู้ป่วยทุกท่านลองปรึกษากับทางแพทย์ผู้ชำนาญการก่อนนะครับว่าสามารถดำเนินการได้เร็วหรือช้าแค่ไหนนะครับแต่เราสามารถที่จะครอบคลุมคนไทยได้ทั่วประเทศไทยครับ
ในส่วนของอาจารย์
ครับผมว่าคือถ้าประเทศไทยจะก้าวผ่านกับดักประเทศที่มีรายได้ปานกลางได้เนี่ยนะเราต้องส่งเสริมนวัตกรรมของคนไทยเราต้องช่วยกันขับเคลื่อนแล้วหลายสิ่งหลายอย่างที่จะต้องทำเนี่ยมันต้องทำในระดับของประเทศนะแม้ว่าคณะวิศวะเราจะมีการพยายามขับเคลื่อนด้วยตัวเราเองแต่ว่าสุดท้ายมันก็จะไปชนกับ ข้อจำกัดอะไรต่างๆอีกหลายๆอย่างอย่างเช่นการ certify มาตรฐานอะไรต่างๆเนี่ยถ้าสามารถที่จะมีหน่วยงานที่รับรองมาตรฐานมาตั้งในประเทศไทยได้การที่เราจะส่งชิ้นงานส่งงานเนี่ยไป ให้การรับรองในต่างประเทศกลับไปกลับมาแล้วรวมทั้งกระบวนการเนี่ยมันหมดเป็นล้านแล้วก็เสียเวลาเป็นหลายๆปีเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่ามีการส่งเสริมเรื่องของการรับรองมาตรฐานอะไรต่างๆตรงนี้มันจะทำให้ประเทศไทยเนี่ยเราสามารถที่จะสร้างผลิตภัณฑ์ ที่เอามาใช้งานได้เร็วขึ้นนะแล้วเราก็ไม่ต้องคอยที่จะรับเอาแต่เทคโนโลยีของต่างชาติเข้ามาแล้วเราก็จะก้าวข้ามกับดัก ของประเทศที่มีรายได้ปานกลางได้
จะก้าวจากเสือตัวที่สิบเอ็ดด้วยใช่ไหม
<laughs> เราจะขึ้นจากเสือตัวที่สิบเอ็ด
เท่าไหร่ดีครับ
<laughs> ตอนนี้ไม่รู้ว่าเป็นตัวที่เท่าไหร่แล้ว
ค่ะ
ครับ
อยากให้ดรช่วยฝากผลงานของทางคณะวิศวะเลยค่ะ
ครับก็คณะก็มีความมุ่งมั่นนะครับที่จะสร้างนวัตกรรมเพื่อจะเข้าไปสู่สังคมไทยอย่างแท้จริงนะครับจากตัวอย่างสองผลิตภัณฑ์ที่เป็น Deep Tech Product ของเราเนี่ยก็เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของคนไทยแล้วนะครับแล้วเราคิดว่าตรงนี้เนี่ยเราก็จะมุ่งมั่นในการพัฒนาส่วนต่างๆในภาควิชาต่างๆองค์คาพยพที่เรามีทั้งหมดเนี่ยในการสร้างสรรค์สร้างนวัตกรรมเข้าสู่สังคมไทยเพื่อสร้างชีวิตคนไทยให้มีคุณภาพที่ดีขึ้นครับ
เรายังมีเรายังมีอะไรนะอีกสิบกว่าภาควิชาซึ่งมีนวัตกรรมเพียงแต่ณวันนี้ที่เรามานำมาเสนอเนี่ยมันแค่สองภาควิชาเท่านั้นนะครับก็จริงๆก็ยังได้ฝากได้ฝากสื่อไปดูแล้วแล้วว่ามีเรื่องอะไรที่สนใจสามารถที่จะเข้ามารับชมแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งที่อยากได้คือ feedback จาก ภาค ประชาชนว่าเออจริงๆแล้วเนี่ยอยากให้วิศวะ ลงไปช่วยดูเรื่องอะไรบ้างในในส่วนของวิศวกรรมเพราะว่าหลายแต่หลายเรื่องเราเราสามารถที่ลงไปช่วยได้นะครับ
อะไรยังไงคะ
ก็คือปัจจุบันตอนนี้เราเราพัฒนาตัวเท้าเทียม Dynamic รุ่น S-Pace เป็นเท้าเทียมที่เหมาะกับผู้พิการที่ Active นะฮะ Active ในที่นี้ก็หมายความว่า คน ผู้เสียขาเนี่ยอยู่ในวัยทำงานอายุต่ำกว่าหกสิบลงมาบางท่านก็อายุห้าสิบกว่าหกสิบกว่าแล้วก็ยังแบบวิ่งออกกำลังกายได้ นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคน ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ เนี่ย ก็จะเหมาะกับเท้าเทียมรุ่นนี้ พอดีเลย แล้วก็พี่ทหารที่มาวันนี้ก็คือไม่ไม่ทราบอายุ <laughs> บอกได้
สี่สิบครับสี่สิบครับผม
สี่สิบอันนี้ก็จะพอดีเลยครับ ก็คือยัง active ยังแข็งแรง ก็จะเหมาะกับเท้าเทียม Dynamic Space นะครับ ก็ก็เป็นเท้าที่พัฒนาขึ้นมาทำให้มีความการเคลื่อนไหวที่เหมือนกับธรรมชาติ เหมือนข้อมีข้อเท้าฮะข้อเท้าที่มีเอ่อ movement ได้ในทิศต่างๆนะครับ นอกจากนี้ที่สำคัญคือมีแรงส่ง เลยทำให้เหมาะกับศักยภาพของเขาที่มีความเป็น active อยู่ ก็จะเป็นเท้ารุ่นนี้ที่ใช้อยู่
ขอถามความรู้สึกในส่วนของพี่ทหารสักนิดนึงค่ะ
ครับ
พอเราได้ลองใส่แล้วมันให้ความรู้สึกยังไงบ้างคะ
คือมันทำให้การเคลื่อนไหวของของของเราเนี่ย อ่ามีความคล่องตัวแล้วก็มีความเร็วมากขึ้นครับผมเนื่องจากว่ามันมีการอ่ามีแรงส่งจากจากฝ่าเท้าตัวใหม่ของอาจารย์นะครับผมเป็นตัวช่วยครับ
มันแตกต่างจากเดิมที่เราเคยใส่มาก่อนหน้านี้ยังไงบ้างคะ
ก็อย่างตัวเดิมเนี่ยเขาจะเป็นอ่าฝ่าเท้าไม้ที่ ที่ค่อนข้างที่จะแข็งแล้วก็เวลาเดินในพื้นขรุขระเนี่ย อ่ามันจะส่งผลในเรื่องขององศาอ่าที่ ใช่ครับการทรงตัวนะครับมันจะมีผลกับตอขาของเรา ถ้าเกิดถ้าเกิดว่าเป็นอ่าฝ่าเท้าของอาจารย์เนี่ยตัวฝ่าเท้าเนี่ยมันจะมีการอ่า เขาเรียก
ขยับได้นะพลิกได้
ใช่ครับมันจะมีความยืดหยุ่นทำให้ไม่ส่งผลกับตอขาของของเรามากนักครับ
อาจารย์ค่ะอย่างตัวเทคโนโลยีตัวเนี้ยค่ะมันมีโอกาสที่จะเข้าถึงประชาชนคนอื่นๆมากน้อยแค่ไหนถ้าไม่นับอ่าในแบบพวกพี่ทหารอย่างเงี้ยค่ะ
ครับก็คือตอนนี้เราเข้าไปอยู่ในถูกบรรจุเข้าไปอยู่ในสิทธิประโยชน์ของสปสช.เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นหมายความว่าผู้พิการที่เป็นถือบัตรทองหรือ สามสิบ บาทรักษาทุกที่เนี่ยก็จะสามารถเข้าถึงนวัตกรรมตัวนี้ได้เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าประเด็นที่สำคัญแบบที่เรียนไปในหลาย ๆ ครั้งก็คือว่า ผู้พิการที่เป็นข้าราชการ ตำรวจทหารก็ดีหรือข้าราชการ ทั่ว ๆ ไปกับ คนทำงานที่อยู่ภายใต้ประกันสังคมเนี่ย ยังไม่ได้เข้าไปสู่ตรงนั้น เพราะฉะนั้นก็ยังขาดตรงนี้อยู่ เพราะฉะนั้นในอนาคตก็พยายามจะผลักดันให้เข้าไปอยู่ในสิทธิ์ทั้งสองสิทธิ์นี้ให้ได้ เพื่อที่ทำให้ ประชาชนผู้พิการทั่วประเทศไทยเนี่ยสามารถเข้าถึงนวัตกรรมที่มีคุณภาพสูงตรงนี้ได้ต่อไป
ในปัจจุบันมันมีความจำเป็นและต้องการใช้ขาเทียมมากน้อยแค่ไหนในประเทศไทยบ้างคะ
ความจำเป็นผมคิดว่าค่อนข้างเยอะมากทีเดียว จากข้อมูลสำนักงานสถิติแห่งชาติเนี่ยเราพบว่าเมื่อห้าปีที่แล้วเนี่ยผู้พิการมีอยู่ประมาณสัก สามหมื่น กว่าราย
อืม
และพอผ่านไปห้าปีผมไปดูข้อมูลใหม่ขึ้นมาเกือบ ห้าหมื่น รายแล้ว ปีปีหนึ่งขึ้นมาแบบปีละสัก สองพัน สามพัน สี่พัน รายแล้วแต่ปีเลยฮะสาเหตุก็มาจากเนี่ยฮะถ้าเป็นทหารหรือตำรวจที่อยู่ชายแดนก็โดนยิงโดนกับระเบิด ถ้าเป็นประชาชนทั่วไปก็อุบัติเหตุบนท้องถนนนี่ค่อนข้างเยอะมากทีเดียว แล้วก็ที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของเบาหวาน ก็ตัดขาเยอะมากเลยมะเร็งอีกฮะก็จะมีหลายประเด็นมาก ปีปีหนึ่งนี่แบบหลายพันรายมากเลยฮะ ผ่านไปห้าปีเนี่ยผมว่าขึ้นมาเกือบหมื่นรายนะ ในในช่วงข้อมูลจากปีหกสิบก็มาถึงปีหกห้านะจาก สามหมื่น กว่ามาเป็นเกือบ ห้าหมื่น แล้ว นะฮะเพราะฉะนั้นมีความจำเป็นที่ต้องใช้ขาเทียมเป็นจำนวนมากครับแต่ละปี
ในอนาคตมีการวางแผนยังไงบ้างคะเพื่อเป็นการต่อยอดให้มันแบบว่าอาจจะแบบได้เสมือนจริงมากกว่าเดิมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อถ้าถ้าในอนาคตเนี่ยเรามีสองแนวทางแนวทางที่หนึ่งก็คือว่าเราพยายามทำ อุปกรณ์พื้นฐานที่ช่วยคนในทุกมิติ ให้ให้ ให้สมบูรณ์ก่อนอย่างเช่น ตัวเท้าตัวเข่าตัวนิ้วตัวมืออันนี้พื้นฐานที่จบก่อนและหลังจากนั้นถ้า advance ขึ้นไปอย่างเช่นเราก็อาจจะมีเรื่องของการนำเรื่องไมโครคอนโทรลเลอร์มาช่วยในการทำให้อย่างเช่นติดเข้าไปที่ที่ที่ข้อเข่าแล้วก็หรือข้อเท้าก็ดีเวลาเดินเนี่ยก็มีการเรียนรู้ระหว่างเท้าซ้ายกับเท้าขวาว่าแต่ละคนเนี่ยการเดินไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าซ้ายกับขวาเดินเหมือนกันเกิด symmetry การเดินก็จะเดินได้ดีมากขึ้นแต่ก็ต้องเรื่องเป็นอิเล็กทรอนิกส์ไฟฟ้าอะไรต่างๆซึ่งอาจจะเป็นขั้น advance ขึ้นไปแต่เบื้องต้น phase แรกเนี่ยทำของที่มันมีแบบพื้นฐานมากๆอย่างเช่นเท้าไม้ไม้เงี้ยมันแข็งๆหนักๆไม่ยืดหยุ่นเนี่ยให้เป็นเท้า dynamic อะไรเงี้ยมือเทียมอย่างเงี้ยปัจจุบันเป็นมือแบบ cosmetic ซะส่วนใหญ่แข็งๆทื่อๆเดี๋ยวผมจะทำมือเทียมที่โชว์ในวิดีโอนะก็จะเป็นเรื่องมือไฟฟ้านะมีการกำได้มีเปลี่ยนท่า เขาเรียกอะไร grip ได้ grasping ได้อะไรเงี้ยซึ่งซึ่งเป็นฟังก์ชันพื้นฐานของกายอุปกรณ์ให้ให้คนได้ใช้พื้นฐานให้ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นไปก่อนนะครับก็จะเป็นลักษณะนี้